ทวีตปีใหม่สุดกล้าแห่งปี และสรุปกีฬานี้อ่านว่าไง ปีใหม่อวยพรให้แตกต่างไม่เหมือนใครทำอย่างไรแชมป์จัดไป พี่น้องครับเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดอะไรบางอย่าง แล้วก็แอบดีใจเพราะวันนี้กองกลางที่อยู่ในทีมที่โด่งดังที่สุดได้ค่าจ้างมากที่สุดโพสต์ปีใหม่ไม่เหมือนใครปกติสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุข blah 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 นั้นสุดธรรมดาโทนี่โครสจัดไปสะเทือนทั้งวงการ โทนี่โครสนักเตะเยอรมันที่ประสบความสำเร็จที่สุดและก็เป็นการขายที่ผิดพลาดที่สุดของเสือใต้บาเยิร์น จัดไปฮะแชมป์ลีกเยอรมัน 3 สมัยแชมป์ในประเทศอีก 4 หลังจากนั้นก็ย้ายมาสเปนกับเรอัลมาดริดแชมป์ลีกกระทิง 3 ฟินแชมป์โดเมสติก้าอีก 4 และใช้เวลาเพียง 11 ปีนะฮะเป็นแชมป์แห่งยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 5 หมายความว่าโครสคนเดียวเนี่ยได้แชมป์มากกว่าหลายทีมที่อายุเกิน100 ปีทั้งอินเตอร์มิลานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูเวนตุสดอร์ทมุนด์และอื่นๆอีกมากมาย เขายังคว้าแชมป์สโมสรโลกอีก 6 แล้วก็พาอินซีเยอรมนีคว้าแชมป์บอลโลก 2014 ฮีคิดต่างติดดินรองเท้าไม่ชอบสีฉูดฉาดเมื่อเจอคู่ขาวที่ใช่ก็ใช้อย่างรักษาไม่เปลี่ยนมาเป็น10 ปีนะฮะเพราะไม่อยากจะสร้างขยะโดยไม่จำเป็น ซึ่งหลังแข่งหรือว่าซ้อมเสร็จก็ยังทำความสะอาดรองเท้าเองด้วย นี่แหละครับเป็นคนไม่ธรรมดาโพสต์ฉลองปีใหม่ก็ไม่เหมือนใครนี่ฮะ cut the crap with the firecrackers people คือ crap เนี่ยไม่ได้บอกว่าตัดปูนะฮะ คือถ้าเกิดเป็นปูเนี่ยต้องเป็นตัว B C R A B crab แปลว่าปูแต่ crap อันเนี้ยเป็นสแลงแปลว่าอึฮะเช่น take a crap ก็คือไปอึแต่คำว่า cut the crap cut the crap เนี่ยแปลว่าหยุดเลิกไร้สาระ เลิกโกหกตอแหลเถอะสมมุติใครพูดเยอะพูดเยอะเราบอก cut the crap man ก็คือหยุดสตรอเบอรี่ได้แล้ว cut the crap with the firecrackers people ก็คือพี่น้องเลิกจุดพลุฉลองปีใหม่เถอะก็มาแนวคนรุ่นใหม่ครับที่เริ่มลอยกระทงทิพย์เพราะรู้แล้วว่าวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยทำไปเพราะเพียงความเชื่อที่ส่งต่อมาซึ่งความสนุกสบายใจฉาบฉวยกลับสร้างขยะสร้างภาระคนเก็บแล้วก็ทำร้ายสัตว์และธรรมชาติจากน้ำเน่าซึ่งก็มีเมนนี่นะครับเห็นด้วยกับโครสว่าปีใหม่ควรใช้เวลากับคนรักมากกว่าเปลืองเงินเปลืองงบจุดไฟขึ้นฟ้าฆ่าสัตว์ซึ่งคนรักสัตว์เนี่ยจะ ต่อต้านการฉลองแบบนี้มาก เพราะทั้งแสงและเสียงเสี่ยงทำให้สัตว์ช็อกตายได้เลยนะ คนรักหมาแล้วก็แมวรู้ดีฮะ สมัยก่อนเนี่ยคนนิยม import สัตว์จากต่างประเทศ เพราะว่าสมมติสัตว์พันธุ์นี้มี origin จากประเทศนั้นก็อยากได้จากประเทศนั้นเพื่อ make sure ว่าเป็นพันธุ์แท้ แต่สุนัข puppy ที่ยังเด็กเนี่ยถูกขังอยู่ในกรงอยู่บนเครื่องนานๆเนี่ยพอลงมาเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตแล้วก็หวาดผวาจนวันตาย ซึ่งถ้าน้องยังเด็กอยู่เนี่ยความตกใจจากเสียงพลุก็อาจเทียบดังระเบิดอาวุธร้ายฝังใจเข้าไปตลอดชีวิต รวมไปถึงคนที่เป็นภูมิแพ้ฮะอากาศเราแย่ลงทุกปี พลุเหล่านี้สร้างฝุ่นควันดำสูดกันลังพังแน่ ซึ่งการฉลองปีใหม่แบบนอนดึกเคาน์ดาวน์อยู่ในที่แออัด สูดอากาศที่เต็มไปด้วยควันพิษไม่ดีต่อร่างกายแน่ โทนี่ โครสได้ตั้งคำถามสำคัญว่าช่วงเวลาแห่งความสุขอย่าเอาความสนุกชั่ววูบมาทำลายโลกที่เต็มไปด้วยโรคอีกเลย สงกรานต์มีคนเสียดวงตาเสียชีวิตจากน้ำที่ฉีดและน้ำเมาเท่าไหร่ ลอยกระทงทำให้แม่น้ำเสียน้ำตาไปเพียงใด พลุปีใหม่คือภัยอันตรายที่กองกลางเบอร์หนึ่งของโลกกล้าฝากไว้ในใจ แล้วคุณจะทำอะไรต่อไป